คุณฟังคะวันนี้กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน หัวข้อของเราก็คือไม่อนุญาตให้จัดตลาดนัด เหตุผลต้องสอดคล้องตามกฎหมาย ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังของเรานี่เดินตลาดนัดกันบ้างหรือเปล่านะคะ คือตลาดนัดบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่า นะเป็นแหล่งรวมสินค้ามากมายหลากหลาย แล้วสินค้าส่วนใหญ่ราคาก็ย่อมเยา นะใกล้บ้านเดินทางสะดวก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าใครสักคนหนึ่งมีพื้นที่ นะแล้วอยากจะจัดให้มีตลาดนัดเนี่ย ก็จะสามารถไปขออนุญาตแล้วก็เปิด ตลาดนัดได้เสมอไปนะคะ ประเด็นที่เป็นปัญหาไปถึงศาลปกครองวันนี้ เรื่องเป็นยังไง นะอีกสักครู่เดี๋ยวท่านรองโฆษกศาลปกครอง คุณเทอดพงษ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองกลาง ในฐานะรองโฆษกก็จะได้เล่าให้เราฟังนะคะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
สัญญาณมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีคุณสุนันท์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะเอ๊ะท่านรองคะถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งมีพื้นที่แล้วก็ต้องการจะจัดให้มีตลาดนัดเนี่ยนะคะไม่ทราบว่าทางกฎหมายนี่เขาต้องดำเนินการยังไงกันบ้างคะ
ครับท่านผู้ฟังคุณสุนันท์ครับเราใช้คำว่าตลาดนัด แต่จริงๆอย่างที่เราทราบกันทั่วไปก็คือในความหมายของกฎหมายเนี่ยก็คือตลาดนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยตลาดเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังคือเป็นที่รวมของสินค้าทั้งหลายนะฮะที่ชุมชนประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเนี่ยสามารถซื้อหาได้โดยสะดวกนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยกฎหมายเลยออกแบบให้ต้องมีองค์กรของรัฐหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดนะครับเป็นผู้จัดทำตลาดขึ้นมาซึ่งในที่นี้ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับคุณสุนันท์
ค่ะ
อันนี้ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า ผู้บริหารท้องถิ่นก็ดีสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ดีเนี่ยได้รับการเลือกตั้งมาจากประชาชนในเขตท้องถิ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้ความต้องการของประชาชนเป็นสำคัญกฎหมายเลยมอบหมายให้ภารกิจในการดำเนินการจัดทำตลาดเนี่ยต้องเป็นของหน่วยงานท้องถิ่น คราวนี้ตอบคำถามของคุณสุนันท์ครับว่าถ้าประชาชนชาวบ้านทั่วไปอย่างเราๆท่านๆเนี่ยนะครับประสงค์จะทำตลาดเนี่ยทำได้ไหม
ค่ะ
ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า เมื่อกฎหมายเนี่ยมีเจตนารมณ์ให้หน่วยงานท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลจัดทำเนี่ยก็เนื่องจากว่าตลาดครับคุณสุนันท์ลองนึกภาพดูนะครับมันจะ ประกอบไปด้วยผู้คนสินค้านะฮะมากมายมารวมกันอันนี้สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดผลกระทบก็คือปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพอนามัย
ค่ะ
ของ ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยตรงนี้แหละฮะซึ่งเป็นภาระสำคัญที่ จะปล่อยให้ ประชาชนคนหนึ่งคนใดเนี่ย จัดทำตลาดขึ้นเองโดยพลการไม่ได้ครับคุณสุนันท์
ค่ะ
ดังนั้นกรณีนี้กฎหมายก็เลยกำหนดว่า ถ้าหน่วยงานท้องถิ่นนะฮะผมยกตัวอย่างเป็นเทศบาลแล้วกันนะครับถ้าเทศบาลเนี่ยซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายอยู่แล้วประสงค์จะทำตลาดเนี่ยคุณก็ทำนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเงินทองจ้างบุคลากรมีความรู้ความสามารถบริหารจัดการได้คุณก็ทำเองไปเลยเทศบาลนะครับแต่ถ้าคุณไม่ทำนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่มีศักยภาพเพียงพอก็สามารถอนุญาตให้เอกชนรายหนึ่งรายใดเนี่ย มารับใบอนุญาตจัดทำตลาดได้นะครับซึ่งช่องทางนี้แหละครับคุณสุนันท์ที่จะเป็นช่องทางให้พี่น้องประชาชนที่ประสงค์จะประกอบกิจการจัดทำตลาดนะครับสามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยการมาขอรับใบอนุญาตจาก
ค่ะ
เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือนายกเทศมนตรีอย่างนี้เป็นต้นครับคุณสุนันท์อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาดำเนินกิจการตลาดตรงนี้ได้ครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วกฎหมายมีกำหนดไหมคะว่าตลาดเนี่ยมีประเภทไหนยังไงบ้างนะคะ
ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณสุนันท์คือเราได้ยินคำว่าตลาดนัดเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่า มาวางแผงขายนะฮะมาวางแผงขายเสร็จขายเสร็จตามเวลาก็จบกลับนะครับไม่ต้อง ก่อสร้างโครงสร้างอาคารอะไรก็ตามแต่ใน ตัวบทกฎหมายเนี่ยจะกำหนดประเภทของตลาดเป็นสองลักษณะครับคุณสุนันท์
ค่ะ
ก็คือหนึ่งนะครับเป็นตลาดที่มีโครงสร้างอาคารนะฮะอันนี้คือว่ามีตัวตึกตัวอาคารที่มั่นคงแข็งแรงนะฮะอันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่ง กับอีกประเภทคือไม่ต้องมีโครงสร้างอาคารนะครับก็คือว่าเป็นเปิดโล่ง open air อย่างที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะฮะอาจจะเพื่อสะดวกในการจัดเก็บในการ ไม่ต้องที่จะใช้งบประมาณในการก่อสร้างอาคารมากเพราะฉะนั้นในกฎหมายจะแบ่งเป็นลักษณะ ง่ายๆสองลักษณะอย่างนี้ครับคือมีอาคารกับไม่มีอาคารคราวนี้พอพูดถึงคำว่าตลาดนัดครับคุณสุนันท์ การเป็นตลาดนัดสาระสำคัญของมันก็คือว่าต้องได้รับการอนุญาตให้ค้าขายเป็นครั้งคราว
ค่ะ
นะฮะชื่อมันก็อย่างนี้อยู่แล้วนะครับเป็นครั้งคราวเพราะฉะนั้นขายทุกวันไม่ได้ครับคุณสุนันท์เพราะฉะนั้นก็ต้องไป
อ๋อเหรอ
ขอใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะฮะว่าเนี่ยจะขอขายวันไหนบ้างเป็นบางวันเช่นวันจันทร์นะฮะหรือสัก2 วันวันพุธกับวันศุกร์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็อย่างนี้จะเข้าลักษณะของตลาดนัดตามเวลาเป็นครั้งคราว ซึ่งตลาดนัดนะครับคุณสุนันท์ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะทำได้ทั้งเป็นประเภทมีอาคารหรือไม่มีอาคารนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นประชาชนรายหนึ่งรายใดที่อาจจะมีฐานะทางธุรกิจดีนะฮะก็อาจจะก่อสร้างเป็นอาคารมั่นคงถาวรเลยก็ได้แล้วก็ไปขอใบอนุญาต
ค่ะ
นะฮะจัดทำตลาดนัดขายเป็นวันๆนะฮะแต่ถ้าต้องการความสะดวกในการ ปรับเปลี่ยน ภูมิทัศน์ก็อาจจะไม่ต้องก่อสร้างอาคารนะครับก็ไปขออนุญาตเป็นแบบประเภทขายตลาดนัดแบบไม่มีอาคารก็ได้อย่างนี้เช่นกันครับคุณสุนันท์แบ่งเป็นสองประเภทอย่างนี้ครับ
ค่ะเอ๊ะท่านรองคะแล้วหลักเกณฑ์ที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเขาจะอนุญาตให้เอกชนจัดขึ้นมาเป็นตลาดนัดได้เนี่ยไม่ทราบหลักเกณฑ์มันเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับหลักเกณฑ์ครับคุณสุนันท์ ผมขออนุญาตท่านผู้ฟังเอ่ยชื่อกฎหมายฟังนิดหนึ่งเพราะว่ากฎหมายสองตัวนี้นะฮะจะมีเจตนารมณ์ในการให้ดุลพินิจแก่เจ้าหน้าที่ในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ประชาชนรายหนึ่งรายใดจัดทำตลาดนัดนะครับ ฉบับแรกก็คือพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 นะครับและก็ฉบับที่สองก็คือกฎกระทรวงว่าด้วยสุขลักษณะของตลาดพ.ศ. 2551 ครับ
ค่ะ
สองฉบับนี้ก็คือเป็นตัวกำหนดหลักเกณฑ์ครับคุณสุนันท์กล่าวโดยง่ายก็คือว่าการที่เจ้าหน้าที่นะครับจะอนุญาตให้จัดทำตลาดนัดได้หรือไม่นั้นให้ดูเรื่องสุขลักษณะ ของการจัดทำตลาดนัดแห่งนั้นเป็นสำคัญ
ค่ะ
ดูยังไงครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับกฎหมายกำหนดเช่นนะฮะใครจะเอาที่ดินที่ตั้งมาขออนุญาตจัดทำตลาดนัดเนี่ยต้องให้ได้ความว่าที่ตั้งที่จะจัดทำตลาดนัดนั้นต้องห่างจากแหล่งมลพิษไม่น้อยกว่า100 เมตร อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
เช่นแหล่งมลพิษคือยังไงครับต้องไม่อยู่ใกล้กับ สถานอาคารอะไรที่มีกลิ่นเหม็นน้ำเน่าเสียนะครับหรือเสียงที่ไม่พึงปรารถนาผมยกตัวอย่างเช่นไปเปิดตลาดนัดใกล้กับอู่ซ่อมรถอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างเงี้ยมันทั้งกลิ่นใช่ไหมครับจากการซ่อมสีพ่นรถอย่างเงี้ยนะฮะหรือเสียงที่มันดังตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบต่อสุขลักษณะของผู้มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดครับคุณสุนันท์อันอย่างนี้ถือว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายนะฮะอย่างที่สองก็คือว่าการจัดทำทางเดินในตลาดที่ตั้งแผงค้าอย่างนี้นะฮะต้องมีความสะอาดเรียบร้อยมั่นคงแข็งแรงนะครับหรือต้องมีห้องน้ำมีสถานที่เก็บขยะนะฮะหลังจากเลิกตลาดไปแล้วมีที่ล้างไม้ล้างมือสำหรับผู้เข้ามาใช้สอยในตลาดหรือพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้ครับคุณสุนันท์รวมความก็คือว่าใครจะทำตลาดนัดเนี่ยคุณต้องเอาแบบแปลนมาเสนอเจ้าหน้าที่พิจารณาว่าสถานที่ของคุณเนี่ยถูกสุขลักษณะตามที่กฎหมายจะอนุญาตให้ได้หรือไม่ครับตรงนี้คือใจความสำคัญครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะแล้วคดีตัวอย่างวันนี้ที่บอกว่าไม่อนุญาตให้จัดตลาดนัดเหตุผลต้องสอดคล้องตามกฎหมายนี่รายละเอียดเป็นยังไงคะ
คดีครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับท่านผู้ฟังวันนี้ครับเรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้ครับคือผู้ฟ้องคดีนะฮะแกก็เป็นประชาชนทั่วไปรายหนึ่งบังเอิญแกมีที่ครับซึ่งที่ดินของแกเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในทำเลที่ดีนะครับคุณสุนันท์
ค่ะ
อยู่ใจกลางชุมชนแล้วก็มีเนื้อที่มากพอสมควรแกก็เลยประสงค์ครับจะจัดทำตลาดนัดนะฮะก็เลย ไปปรึกษากับนายกเทศมนตรีด้วยวาจานะครับว่าเนี่ยประสงค์จะทำตลาดนัดเนี่ย จะยังไงนะครับนายกท่านก็คุยเรื่องคุยราวแล้วก็เห็นว่าน่าจะทำได้นะครับ
ค่ะ
น่าจะทำได้ก็ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีก็เลยกลับมาครับมาเตรียมตัวก่อร่างสร้างแผงนะฮะแผงค้าทางเดินห้องน้ำห้องท่าทั้งหลายนี่แหละครับเพื่อจะ เตรียมตัวไปขออนุญาตว่าอย่างนั้นนะฮะแต่หลังจากนั้นก็พอเรียบร้อยแล้วก็ไปขออนุญาตต่อนายกเทศมนตรีครับ ปรากฏว่านายกเทศมนตรีไม่มาตามนัดกับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
นะฮะนัดกันไว้แล้วไม่มาตามนัดก็ออกคำสั่งไม่อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีจัดทำตลาดนัดครับ
อ้าว
นะครับเหตุผลครับ
ค่ะ
เหตุผล สองประการด้วยกันประการแรกนายกเทศมนตรีให้เหตุผลแก่ผู้ฟ้องคดีว่าเนื่องจากเทศบาลเนี่ยมีตลาดสดของเทศบาลอยู่แล้วครับซึ่งตลาดสดเนี่ยขายทุกวันครับคุณสุนันท์ครับขายทุกวันเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
นายกเทศมนตรีบอกว่าเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจาก ประชาชนพ่อค้าแม่ขายในตลาดสดของเทศบาลว่าถ้าอนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีเปิดตลาดนัดได้ผู้ฟ้องคดีขอ2 วันนะคุณสุนันท์
ค่ะ
คือวันพฤหัสบดีกับวันเสาร์ครับ
ค่ะ
บอกว่าถ้าอนุญาตให้ผู้ฟ้องเปิดตลาดนัด2 วันได้เนี่ยนะฮะลูกค้าก็จะไปที่ตลาดนัดของผู้ฟ้องคดีหมดนะครับทำให้พ่อค้าแม่ขายที่
ค่ะ
ขายอยู่ในตลาดสดของเทศบาลต้องได้รับผลกระทบนะฮะเรื่องรายได้ก็เลยรวมตัวกันครับมาร้องเรียนคัดค้านต่อนายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีบอกโอ้อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดอนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีเปิดตลาดนัดเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในเทศบาล
ค่ะ
พูดง่ายๆคือคล้ายๆจะมีม็อบอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
นายกบอกว่าเพื่อความสงบเรียบร้อยของชุมชน
เพื่อความสงบเรียบร้อย
อันนี้เหตุผลแรกก็คือไม่อนุญาตเหตุผลแรกนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่สองครับนายกรัฐมนตรีให้เหตุผลอีกว่า เนี่ย ถ้าลูกค้าลูกขายประชาชนเขาไปซื้อกับตลาดนัดของผู้ฟ้องคดีหมดนะฮะ ยอดรายได้ของการค้าขายในตลาดสดเทศบาลเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยซึ่งย่อมมีผลต่อการจัดเก็บภาษี ของเทศบาลพูดง่ายๆคือรายได้ของเทศบาลจากการจัดเก็บภาษีค้าขายตรงนี้จะน้อยไปด้วยครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยเหตุผลสองผลประกอบกันครับนายกเทศมนตรีเลยใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติเทศบาลนะฮะตามพระราชบัญญัติเทศบาลออกคำสั่งไม่อนุญาตให้แก่ผู้ฟ้องคดีจัดทำตลาดนัด
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็เดือดร้อนสิครับเพราะว่าแหมแกไปเตรียมข้าวเตรียมของไว้แล้วใช่ไหมครับคุณสุนันท์
ค่ะ นั่นสิคะ
แล้วก็ แกก็บอกโอ้อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า
ก็คุยกันไว้แล้วนะ
เหมือนกับว่า ไปตัดสิทธิ์แกนะฮะแต่ผู้ฟ้องคดีแกเล่นข้ออ้างแบบขัดรัฐธรรมนูญเลยนะฮะแกบอกว่าเนี่ยแกมีสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพตามที่รัฐธรรมนูญรับรอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างนี้เป็นการขัดรัฐธรรมนูญนะฮะนี่แกเล่นใหญ่เลยนะครับผู้ฟ้องเนี่ยอ้างข้ออ้างสำคัญเลยแล้วก็เลยนำคดีนี้ครับมาฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งของนายกเทศมนตรีที่ไม่อนุญาต
ค่ะ
ให้ผู้ฟ้องคดีจัดทำตลาดนัดนะฮะแล้วก็ให้นายกเทศมนตรีเนี่ยพิจารณาออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะ ค่ะ
คดีนี้เลยมีการนำขึ้นมาสู่การพิจารณาของศาลปกครองครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะคือเหตุผลที่นายกเทศมนตรีอ้างสองข้อที่ท่านรองเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนฟังแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะรู้สึกในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันเป็นเหตุผลที่ถูกต้องไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแนววินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้เป็นยังไงล่ะคะท่านรอง
ครับคดีนี้ครับเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดซึ่งศาลท่านได้วางหลักกฎหมายที่สำคัญประการหนึ่งเลยครับสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือว่า การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับจะอนุญาตอนุมัติ กรณีใดกรณีหนึ่งเนี่ยต้องให้เป็นไปตามกฎหมายเฉพาะในเรื่องนั้นๆกำหนดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐครับคุณสุนันท์ต้องดูตัวบทกฎหมายให้ถูกต้องในการมาปรับใช้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคดีนี้ศาลท่านวินิจฉัยดังนี้ครับว่าการพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้บุคคลรายใดจัดทำตลาดนัดได้หรือไม่เนี่ยต้องดูจากพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และกฎกระทรวงนะฮะประกอบกันที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ว่าด้วยสุขลักษณะของตลาดเท่านั้นครับคุณสุนันท์เท่านั้นนั่นก็หมายความว่าต้องดูสุขลักษณะของตลาดที่เอามายื่นขออนุญาตนะครับถ้าถูกสุขลักษณะก็อนุญาตไปถ้าไม่ถูกสุขลักษณะก็ไม่อนุญาตนะแต่กรณีนี้ครับคดีนี้ปรากฏว่านายกเทศมนตรีไปนำเหตุผลตามกฎหมายอื่นครับคุณสุนันท์
ค่ะ
มาไม่อนุญาตนะฮะก็คือสองเหตุผลที่เราพูดเมื่อครู่ครับก็คือหนึ่งกลัวประชาชนพ่อค้าแม่ขายจะคัดค้านและก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยนะครับสอง
ค่ะ
กลัวว่ายอดรายได้การเก็บภาษีของเทศบาลจะตกลง
ค่ะ เป็นอย่างนั้นไป
ซึ่งเหตุผลทั้งสองข้อนี้ไม่มีในกฎหมายเกี่ยวกับการสาธารณสุขครับคุณสุนันท์ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องสุขลักษณะของตลาดครับ
ไม่เข้าประเด็นนะคะ
แต่เป็นเรื่องใช่ครับแต่เป็นเรื่องการใช้อำนาจดุลพินิจตามพระราชบัญญัติเทศบาลซึ่งคนละฉบับกันเลยครับคุณสุนันท์คนละเรื่องคนละราวกันเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นศาลท่านวินิจฉัยตรงนี้ก่อนเลยครับว่าเป็นการปรับตัวบทกฎหมายมาใช้ในการไม่อนุญาตไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดไว้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้จึงทำให้ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ประการที่สองครับที่ศาลท่านวางเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือว่า ผู้ฟ้องคดีสู้ครับคุณสุนันท์ว่า นายกเทศมนตรีเนี่ย ไม่อนุญาตเป็นการขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับขัดหลักสิทธิเสมอภาคในการประกอบอาชีพศาลท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีนะฮะมีสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพตามที่รัฐธรรมนูญรับรองครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่นายกเทศมนตรีคำนึงถึงผลกระทบอันจะก่อเกิดแก่รายได้ของกลุ่มพ่อค้ากลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ขายของตลาดสดของตัวเองครับตลาดสดเทศบาลนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้จะเกิดผลกระทบแก่กลุ่มนั้นโดยไม่คำนึงถึงสิทธิในการประกอบอาชีพของผู้ฟ้องคดีอันนี้ศาลท่านบอกว่าขัดต่อหลัก ความเสมอภาคครับ
อ๋อ
ขัดต่อหลักสิทธิในการประกอบอาชีพของผู้ฟ้องคดีนะครับซึ่งควรที่จะได้รับการพิจารณาและคำนึงถึงด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นการวางหลักกฎหมายตามข้อต่อสู้ของผู้ฟ้องครับว่าผู้ฟ้องคดีก็มีสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพได้ถ้าเป็นไปตามตัวบทกฎหมายกำหนดไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นรวมความสองอย่างครับคุณสุนันท์ท่านผู้ฟังคดีนี้ศาลท่านจึงวินิจฉัยว่าคำสั่งของนายกเทศมนตรีที่ไม่อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีจัดทำตลาดนัดเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
ค่ะ
ศาลท่านจึงพิพากษาเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวให้สิ้นผลไปนะครับแล้วก็มีคำสั่งให้
ค่ะ
นายกเทศมนตรีเนี่ยนำคำขออนุญาตของผู้ฟ้องคดีกลับไปพิจารณาใหม่ทบทวนใหม่โดยให้พิจารณาถูกต้องตามตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
คดีนี้ก็เลยเป็นอันว่านะฮะผู้ฟ้องคดีก็ได้รับการพิจารณาจากนายกเทศมนตรีอีกครั้งหนึ่งสำหรับคำขอของตัวเองครับส่วนผลเป็นประการใดก็แล้วแต่ว่านายกเทศมนตรีจะปรับตัวบทกฎหมายถูกต้องหรือไม่อย่างไรครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ ค่ะคือป่านนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะได้เปิดตลาดกันไปหรือยังไม่แน่ใจแต่ว่าแนวทางเป็นเช่นนี้นะคะ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดเมื่อปี
ค่ะ
2559 นะครับและหลังจากนั้นก็ไม่ทราบว่าผลเป็นประการใดเพราะว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีการพิจารณาอย่างไรก็ไม่ได้ตั้งแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการวางหลักกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ในส่วนนี้นะครับ
ค่ะท่านรองคะฟังคดีนี้แล้วอยากให้ท่านรองได้แนะนำแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือใกล้กับประชาชนมากบางทีก็จะคิดถึงความรู้สึกของประชาชนหรือคิดถึงคนที่รู้จักกันเยอะเป็นพิเศษอะไรแบบนั้นนะคะ
ครับเรื่องนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณสุนันท์ท่านผู้ฟังคือน่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะว่าถ้าตรวจรายละเอียดตามตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยโอ้ท่านเกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมายเรียกว่าครอบจักรวาลจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นหน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนที่สุดนะครับต้องดูแลทุกด้านแต่ผมให้ข้อคิดนิดหนึ่งครับว่าการที่ท่านใกล้ชิดกับประชาชนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทำให้ท่านต้องตรวจสอบตัวบทกฎหมายให้รอบคอบละเอียดถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
เพราะว่าใกล้ชิดมากนะครับกฎหมายที่ต้องใช้ก็มีมากขึ้นตามนะครับและถ้าไม่ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยโอกาสผิดพลาดก็มากขึ้นตามไปด้วยครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
ยิ่งกว่านั้นครับถ้าผิดพลาดแล้วความเดือดร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดกับประชาชนที่อยู่ในเขตการปกครองที่ใกล้ชิดกับท่านที่สุดนั่นแหละฮะที่จะเดือดร้อนนะครับและสุดท้ายความเดือดร้อนนั้นมันก็จะกลับมาที่ตัวเจ้าหน้าที่เองครับเนื่องจากว่าอาจจะต้องโดนคดีความนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทั้งหมดทั้งมวลจนมาถึงศาลนะครับต้องเป็นคดีกันเนี่ยก็หมั่นใส่ใจในเรื่องตัวบทกฎหมายนะครับหมั่นสำรวจตรวจสอบความเกี่ยวข้องกับสภาพพื้นที่ของท่านนะครับความเป็นอยู่ทุกสุขของประชาชนในพื้นที่แล้วก็ใช้กฎหมายถูกไม่ต้องนะครับมันก็จะลดเรื่องความเดือดร้อนที่เกิดแก่ประชาชนไปได้มากพอสมควรครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะท่านรองคะมีคุณนพดลปรึกษามาบอกว่า เขามีข้อพิพาทที่อาจจะต้องฟ้องร้องกับหน่วยงานส่วนปกครองท้องถิ่นเหมือนกันนะที่จังหวัดบ้านเกิดอุบลราชธานีนะคะทีนี้สงสัยว่าถ้าอยู่ทางอีสานเนี่ยปัจจุบันศาลปกครองทางอีสานนี้ถ้าอยู่อุบลจะต้องไปดำเนินการที่ศาลปกครองจังหวัดไหนคะ
ครับ อย่างนี้ครับคุณสุนันท์คือ เขตอำนาจในการรับคำฟ้องของศาลปกครองมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือหนึ่งภูมิลำเนาของผู้ฟ้องคดีนะครับถือตามภูมิลำเนาของผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนก็ฟ้องที่ศาลในเขตอำนาจนั้นได้ประการที่สองก็คือดูเขตพื้นที่ที่เกิดพิพาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พิพาทกันที่พื้นที่ไหนแม้ผู้ฟ้องคดีอยู่คนละภูมิลำเนาก็สามารถฟ้องในพื้นที่พิพาทที่มีศาลปกครองดูแลรับผิดชอบได้นะครับตามคำถามของคุณนพดลเนี่ย เข้าใจว่าคุณนพดลน่าจะภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าอย่างนั้นยิ่งดีครับเพราะว่าท่านจะสะดวกมากเพราะที่จังหวัดอุบลราชธานีเรามีศาลปกครองอุบลราชธานีอยู่นะครับดังนั้นท่านสามารถที่จะ ดำเนินการ ติดต่อยื่นคำฟ้องที่ศาลปกครองอุบลราชธานีได้นะครับ
ค่ะ
ทางนี้ก็ยื่นได้สองวิธีครับท่านจะไปโดยตรงที่ศาลเลยก็ได้นะครับเดินทางไปหรือถ้าท่านอยู่ต่างอำเภออาจจะไม่สะดวกก็ใช้วิธียื่นคำฟ้องโดยส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับไปที่ศาลปกครองอุบลราชธานีก็เขียนบรรยายคำฟ้องตามข้อเท็จจริงที่ท่านเดือดร้อนนะครับแต่ทางนี้ท่านสามารถ
ค่ะ
โทรศัพท์ติดต่อนะครับสายด่วน1355ได้นะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
สอบถามวิธีการยื่นคำฟ้องอะไรอย่างนี้ครับแต่ของท่านเนี่ยมีอยู่ในจังหวัดเลยครับนะครับ
อ๋อค่ะนะ1355อย่างน้อยจะได้ปรึกษากันเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณเทอดพงศ์คงจันทร์สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีคุณสุนันท์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
มา